สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มารับชมนะคะกับพวกเรานะคะ ช่อง YouTube นะคะ พลายเสาห้านะคะที่
เออจีวรเลย
ที่เป็นช้างนะคะ ครอบครัวนะคะก็จะมีนะคะช้างที่เป็นช้างด้วยกันทั้งหมดสามเชือกนะคะ จะมีแม่พลอยนะคะ มีเสาห้าแล้วก็นะคะสมาชิกของอ่าใหม่นะคะที่คุณยายนะคะได้ พามานะคะ ก็คือน้องขวัญข้าวนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า แม่ๆนะคะที่เคยติดตามนะคะ
ไปกันก่อนของไพเบิร์ด
ช่องพลายเสาห้ามาแล้วนะคะ ก็จะรู้นะคะว่า ครอบครัวน้องเสาห้านะคะ มีช้างชื่ออะไรบ้างนะคะ มีช้างกี่เชือกนะคะเนาะนี่นะคะ ก็จะรู้กันอยู่นะคะ แต่อันนี้เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นน้องขวัญข้าวนะคะ น้องขวัญก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลน้องเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารู้รู้มาว่าเอ่อ พ่อของน้องนะคะ ก็เป็นพลายเบิร์ดนะคะ เพราะว่าน้องขวัญข้าวนี่มาจากสวนนงนุชนะคะ
เป็นพ่อเดียวกับบัวบาน
อ่านะคะ เป็น
แต่คนแต่คนละแม่
เป็นพ่อเดียวกันนะคะ กับพลายบัวบานนะคะ แต่ว่าเป็นคนละแม่นะคะ แม่ แม่ของน้องก็คนละเชือกนะคะ
โอ้ย
ว่าแต่ว่าพ่อนะคะ พ่อพันธุ์ก็เป็นช้างเชือกเดียวกันนะคะ ก็คือพลายเบิร์ดนะคะ เราก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลน้องเยอะสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็มาดูกันนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะ เราก็ได้เอาน้องนะคะ เล่นนะคะ เล่นน้ำคลายร้อนนะคะ ปกติเอ่อพ่อควานนะคะ ที่เลี้ยงน้องก็จะให้น้องเล่นน้ำแบบนี้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ เล่นเล่นน้ำด้วยแล้วก็ไปแช่น้ำด้วยนะคะ มันมันเป็นแบบ กิจวัตรประจำวันของน้องอยู่แล้วนะคะ
น้องจะอ้วนขึ้นนะครับผม ผมผมจะดก
นี่นะคะ
โดยเสาห้าจะไป
เพราะว่าน้องขวัญข้าวจะมีผมเยอะนะคะ เป็นช้างที่แบบแสนรู้นะคะ แสนรู้ขี้อ้อนนะคะ นี่นะคะ เป็นช้างแสนรู้ขี้อ้อนนะคะ ความสามารถนะคะทำได้หลายๆอย่างนะคะ แต่ยังไม่เห็นความสามารถเลยนะคะ ต้องต้องรอตอนต่อไปนะคะ
นี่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 
นี่นะคะดูนะคะ อะไร
นี่
จะยกก้นขึ้นเหรอ
นี่ ไม่นะเองจัด
ขวัญข้าวจะยกล้อ เออ จะยกล้อแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวนะคะ ครอบครัวเสาห้านะคะ นะคะ ดูดูดูนะคะ เอาไปทางนู้นแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเป็นช้างอายุที่แบบ เอ่อ ยังเป็นน้องเสาห้านะคะ เป็นน้องเสาห้าประมาณสองปีนะคะ
พี่พี่ อาซี
น้องก็จะชอบขี้เล่นนะคะ แต่ทัศนคติของน้องก็คือแบบ จะชอบหยอกนะคะ หยอกหยอกทุกเชือกนะคะ มันเป็นธรรมชาติของเด็กนะคะ
อย่างไรอย่างไรอย่างไรได้จัด
แต่ ถ้าเล่นกับพี่เสาห้า พี่เสาห้าก็จะไม่ค่อยยอมน้องสักเท่าไหร่นะคะ ดูนะคะ เป็นการที่แบบไม่ค่อยยอมกัน <chuckles> <laughs> เป็นการที่แบบไม่ค่อยยอมน้องนะคะ เพราะว่าพี่เสาห้าจะแบบว่าแบบว่าอายุน้องยังน้อย แต่ว่าได้แบบคือแบบความความผูกพันของพี่เสาห้าก็คือ
ตักสูงล่างตัก
เป็นพ่อควานอุ้ยนะคะ ที่เลี้ยงมาเชือกเดียวนะคะ ก็จะได้แบบเป็นการเอาใจนะคะ เอาใจนะคะ น้องก็จะแบบไม่ค่อยยอมอ่ากันสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ จะไม่ค่อยยอมน้องสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ช้างก็
มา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 
อยู่ด้วยกันนะคะ
มามา
ก็จะเกิด
ตัวไหนเนี่ย
การเคยชินนะคะ
เออตัวไหนเยอะเยอะตักสูงอ่ะ
จะมี ความเคยชินนะคะ สนิทสนมกันนะคะ
ตักสูงล่างมั่ง
แต่ว่าเมื่อก่อนน้องไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ยังไม่สนิทสนมนะคะ เราก็เวลาเราให้อยู่ด้วยกันก็ ต้องอยู่ในความดูแลนะคะ ของพี่ควานนะคะ ที่ในความดูแลของพี่ควานนะคะว่าเอ่อช้างนะคะจะมี
สี่ สี่
เอ่ออารมณ์หรือว่านิสัยน้องนะคะจะ
สี่สี่สี่
ไปในทิศทางใดนะคะ
สี
พี่ควานก็จะเป็นคนควบคุมนะคะ
่ แต่คนนี้ก็สี่
เป็นคนที่แบบว่าบ่งบอกได้ว่าเอ่อ
แต่คนนี้ก็สี่
เอ่อเสาห้านะคะ จะมีนิสัยยังไงนะคะ สนิทสนมกับน้องหรือยังนะคะ แม่พลอยนะคะ จะมีนิสัยยังไงนะคะ
คนนี้ก็สี่
สนิท สนิทสนมกับน้องหรือยังนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ คือแม่พลอยกับน้องนะคะ ติดกันนะคะ ติดกันนะคะ แบบสนิทสนมกันมากนะคะ ติดกันนะคะ แม่พลอยก็
สูง
รักน้องนะคะ
ตักสูงเออสูงตักสูงอีกตักสูง
เหมือนเหมือนลูกนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าแม่คนละเชือก
ไม่จิตไงตักสูง
แต่ว่า
ตักสูงอ่ะตักสูง
เอ่อ ในเมื่อนะคะ
อือตักสูงอ่ะตักสูง
เอ่อพรหมลิขิตนะคะได้ ได้ยังไงนะคะ
ไป
ได้
ตักบนสูง
เขาเรียกอะไรนะกามเทพได้
เออ
เอ่อข้างบนเนาะ
นี่
ได้แบบทำให้เราได้มาเจอกันนะคะได้มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ
สี ไม่น่าสีอันนี้ อืม
นะ น้อง น้องขวัญข้าวก็มีชื่อชิง ชื่อจริงนะคะ
ตักสูง
ในตัวลูกประพันธ์น้องนะคะ
ตักสูงอ่ะ
ก็
ตักบนสูงอ่ะ
ชื่อว่าเอ่อพังพรทิพย์นะคะ
ตักบนสูง
พังพรทิพย์นะคะเป็นลูกของพายเบิร์ดนะคะ
ตักบนสูง
แต่ว่าคุณยายได้ใส่ชื่อเล่นให้กับน้องนะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าขวัญข้าวนะคะ
ตักบนสูง
เป็นชื่อที่สวยนะคะ
ตักบนสูง
นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาแม่พลอยลงมาด้วยค่ะ
นี่นี่นี่สูงเออ
เพราะว่า มันเป็นแค่การเล่นโคลนนะคะ การเล่นโคลนนะคะ เป็นความสุขของน้องช้าง แต่ว่า
ตักบนสูงเว้ย
นิสัยเสาห้างก็จะแบบว่า
เออ
ประมาณว่า เขาน่ะได้ความรักจากพ่อควานนะคะ เป็นอย่างมาก
ตักบนสูงเว้ย
เขาจะแบบว่า เขาจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ
อาสี
เวลาอยู่กับน้องนะคะ
ดูใส่ตักบนสูง
เพราะว่า เอ่อนิสัยทัศน์นะคะ
ตักบนสูงมึง
ช้างตัวผู้นะคะ จะมีนิสัยนะคะที่แตกต่างไปจากช้างตัวเมียนะคะ
เออ
นี่นะคะ อารมณ์หรือนิสัยทัศน์มันไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องมาดูกันนะคะ อ่า นะคะ แต่ว่าก็อยู่ในความดูแลของพ่อควานเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าครอบครัวเรานะคะ เลี้ยงน้องด้วยความรักความผูกพันนะคะ อย่างเช่นเอ่อพ่อควานอุ้ยนะคะ ก็มีความผูกพันนะคะ กับน้องช้างนะคะ มาตั้งแต่ยังเล็กนะคะ มาตั้งแต่ยังสมัยแม่ของแม่ของเสาห้านะคะ สมัยพ่อคุณแผนนะคะ พ่อของเสาห้านะคะเอ่อตั้งแต่แม่พลอยนะคะเนี่ยนะคะ เกิดความคลุกคลีนะคะ ความเคยชินกับน้องช้างนะคะ อ่ากลัวไม่ได้กินอ้อย ไหนอ้อยอยู่ไหน เสาห้าได้กินอ้อยแล้ว เสาห้านั่งลง ขวัญนั่งลงไหมนี่ ขวัญจะนั่งหรือไม่นั่งนี่ ขวัญ ขวัญไม่นั่ง ขวัญนอนลงว่ะ ขวัญนอนลงสิ ขวัญนอนลงอะ เอา ขวัญนอนลงก่อน ขวัญไม่อยากกินอ้อยแล้ว ขวัญนอนลง ขวัญ ไอ้นางสแตนแซงนะ นี่นะคะ ขวัญเอ้ยขวัญ ดูหันหน้าให้นะคะ พี่เสาห้าเอ้ยพี่เสาห้านะคะ พี่เสาห้าตอนนี้ก็เกิดความเคยชินนะคะ รักน้องนะคะ เคยชินกับน้องแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เกิดความรักความห่วงใยนะคะ ภาษาน้องช้างนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ เวลาเล่นน้ำเล่นน้ำโคลนนะคะ ก็จะมีนิสัยทัศน์นะคะ วิวิวิสัยทัศน์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ
นั่งลงห้วย
นี่นะคะ
นั่งลงอยู่นั่งลง
อ้าว ใครนั่งลงได้กิน
นั่งลง
สงสัยขวัญข้าวไม่ค่อยนั่งหรอกนี่ หรือยังไงเน่
นั่งลงห้วยวะนั่งลง
เห็นไหมพี่เขานั่งแล้วขวัญข้าว ขวัญข้าวทำไมไม่นั่ง ดูดูนะดูดู
นั่งลงห้วยนี่ไอ้ยี่นั่นนั่งลงห้วย
ดู คนสวยของเรา ไม่ยอมทำ ขี้โกงแล้ว ขวัญข้าวขี้โกง
ไปนั่งลงห้วย
ขวัญข้าวขี้โกงแล้ว
เอานั่งลงห้วย
เอา เอา
รับลงห้วยรับลงเนอะ
คือหันหน้าไปทางพุ่น
รับลงห้วยรับลงนั่งลงนี่ดิอาพี่นั่งลงรับลง
แน่ ขวัญข้าวนั่งลงแล้ว เอา
รับลงห้วยให้ให้รับจากสิ
เอา คือไปแย่อยู่ทางพุ่น
นั่งลงห้วยนั่งลงนั่งลงห้วยนั่งลง
เอา
นั่งลง
คนสวยเอา
นั่งลงห้วยนั่งลงครับ
เอายังสับสนอยู่ ยังสับสนอยู่ อ้อยอยู่ไหนอ่ะ พี่เสาห้าได้กินอ้อยอยู่ฝั่งไหน ขวัญไม่ได้กินเลย
นั่งลงห้วย
เอา
นั่งลง
เอา ขวัญ ขวัญไม่เข้าใจ มาแย่งแล้ว มาแย่งจากปากพี่แล้ว พี่ได้กินทำไมไม่แบ่งน้องนะคะ ไม่แบ่ง สายยางหลุดแล้วพ่อควาน
ไปนั่งลง นั่งลงนี่ดิ
อ่า
นั่งลง เอ
เออ นั่งลงแล้ว นั่งลงแล้ว อืม เสาห้าร้อง ขอหน่อย ขอหน่อย พอแล้วนะคะ พอแล้วขวัญบอกว่ากินหมดแล้ว ขวัญก็ได้กินเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้น้องขวัญก็ต้องขอนะคะ จบคลิปนะคะ ความน่ารักของน้องช้างนะคะ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ได้มาอัดคลิปวิดีโอนะคะ ความรักนะคะ ความผูกพันนะคะ ของครอบครัวเสาห้านะคะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ได้เข้ามาติดตามน้อง เข้ามารับชมน้องนะคะ น้องก็จะมีนะคะ ช่องผ่านทางการติดตามนะคะ ก็นะคะ หนึ่งนะคะ คือ ทางช่อง YouTube นะคะ พลายเสาห้านะคะ ก็อีก อีกทาง อีกสองช่องทางก็คือทาง Facebook นะคะ Facebook พลายเสาห้า หรือว่าแฟนเพจนะคะ เสาห้าจะมี Facebook ด้วยนะคะ Facebook พลายเสาห้า แล้วก็เพจนะคะ เพจ พลายเสาห้าวิถีช้างนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ TikTok นะคะ เราก็มี TikTok นะคะ TikTok พลายเสาห้า Elephant Thailand นะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้เข้าไปรับชมนะคะ ความน่ารักนะคะ ความเอ็นดูนะคะ น้องช้างกับพ่อควานนะคะ นี่นะคะ วันนี้น้องควานก็ต้องฝากคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าว่าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ อาจจะผิดพลาดนะคะ ประการใดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกันในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้น้องควานก็ต้องขอจบการอัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า